ลิขิตปาฏิหาริย์ เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง แต่งโดย ดรโจดิสเพนซา แปลโดย ดรอังคณามาศรังสรรค์ และโค้ชจิ๊บ อาติกาหนุนภักดี เมื่อสารเมลาโทนินมีคุณภาพมากขึ้น ปาฏิหาริย์จึงบังเกิด เมื่อคุณกระตุ้นต่อมไพเนียล หรือตาที่สาม มันจึงจับคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น พลังคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นเหล่านี้ เปลี่ยนคุณสมบัติทางเคมีของเมลาโทนิน ยิ่งความถี่สูงเท่าไหร่ คุณสมบัติทางเคมียิ่งเปลี่ยนไปมากขึ้นเท่านั้น มันเป็นการแปลข้อมูลเป็นสารเคมีที่เตรียมพร้อมคุณสำหรับช่วงเวลาอันลี้ลับเหนือธรรมชาติ ตอนนี้คุณเปิดประตูสู่มิติของปริภูมิและเวลาที่สูงขึ้น ผมจึงมักเรียกต่อมไพเนียลว่านักแปรธาตุ เพราะมันเปลี่ยนเมลาโทนินเป็นสารสื่อประสาทที่รุนแรงล้ำลึก เมื่อความถี่ที่สูงกว่าและสภาวะของการตระหนักรู้ที่สูงกว่ามีปฏิกิริยากับต่อมไพเนียล หนึ่งในสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ ความถี่เหล่านี้เปลี่ยนเมลาโทนินเป็นสารเคมีที่เรียกว่าเบนไซไดอะซิพีน สารเคมีนี้เป็นตัวยาชนิดหนึ่งที่ใช้ผลิตยาเวเลียม ซึ่งทำให้จิตวิเคราะห์หมดความรู้สึก ดังนั้นจึงทำให้จู่ๆสมองส่วนคิดวิเคราะห์ก็ผ่อนคลายลงและหยุดวิเคราะห์ ผลการสแกนสมองพบว่าเบนไซไดอะซิพีนกดกิจกรรมทางประสาท ในอะมิกดาลา ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเอาตัวรอดของสมอง มันจำกัดสารเคมีที่เป็นเหตุให้คุณรู้สึกกลัว โกรธ กังวล ก้าวร้าว เศร้า หรือเจ็บปวด ตอนนี้ร่างกายคุณรู้สึกสงบและผ่อนคลาย แค่จิตของคุณกลับตื่นตัว เมลาโทนินนั้นสร้างสารเคมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งจัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงประสิทธิภาพ เรียกว่าพิโนลีน พิโนลีนมีความสำคัญ เพราะมันต่อสู้กับอนุมูลอิสระ ซึ่งทำลายเซลล์และทำให้แก่ตัว สารต้านอนุมูลอิสระนี้เป็นสารต้านมะเร็ง ชะลอวัย ต้านการเกิดโรคหัวใจ ต้านโรคหลอดเลือดสมอง ต้านการเสื่อมของระบบประสาท ต้านการอักเสบ และต้านจุลชีพ นั่นเป็นสูตรที่สมบูรณ์แบบในการยกระดับคุณภาพของเมลาโทนิน จากเดิมซึ่งเป็นเพียงสารต้านอนุมูลอิสระ ให้กลายเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทรงประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ที่ฟื้นฟูและรักษาร่างกายได้ในระดับที่สูงกว่าเมลาโทนิน หากคุณนำโมเลกุลนั้นมาบิดจนกลายเป็นสารที่เกี่ยวพันกับเมลาโทนิน คุณจะพบสารเคมีที่ทำให้สัตว์เข้าสู่ภาวะจำศีล เมื่อเมลาโทนินซึ่งทำให้เราหลับและฝัน แปลงสภาพเพียงเล็กน้อยไปเป็นโมเลกุลอันทรงพลังยิ่งขึ้น มันบรรจุข้อมูลที่จะยืดระยะเวลาการพักผ่อนและซ่อมแซมร่างกายนานขึ้นกว่าเดิม ข้อมูลนี้ยังทำให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายช้าลง บางกรณีอาจเป็นเช่นนั้นอยู่หลายเดือน จึงเข้าใจได้ว่า เมื่อยามสัตว์จำศีล มันทลายนิสัยเดิมเพื่อการอยู่รอด เช่นมันหยุดแรงขับทางเพศ ความอยากอาหาร ความอยากที่จะเคลื่อนไหวในสภาพแวดล้อม และการปฏิสัมพันธ์กับสังคมภายนอก พวกมันซ่อนตัวเพื่อปกป้องตัวเอง และเพื่อความรู้สึกปลอดภัย และในช่วงเวลาที่เข้าสู่ภายในนี้ ร่างกายของพวกมันเข้าสู่ภาวะหยุดนิ่ง สำหรับร่างกาย เราก็อาจจะเป็นเช่นนี้ เมื่อคุณสมบัติเหล่านี้ยกระดับขึ้น เนื่องจากร่างกายไม่ใช่จิตอีกต่อไป เราจึงหมดความสนใจโลกภายนอกชั่วคราว เพราะเราไม่มีแรงขับทางชีววิทยา และไม่ไขว้เขวจากความต้องการของร่างกาย เราสามารถเข้าสู่ห้วงปัจจุบันขณะอย่างสมบูรณ์ และจมลึกลงไปในนั้นยิ่งขึ้น หากคุณจะฝันถึงอนาคต ไม่ดีหรอก หรือหากเราผลักร่างกายเราออกจากหนทางนี้ก่อน หากคุณยกระดับโมเลกุลนั้นขึ้นอีก คุณผลิตเคมีแบบเดียวกับที่พบในปลาไหลไฟฟ้า สารเคมีเรืองแสงจากสิ่งมีชีวิต ซึ่งขยายพลังงานในระบบประสาท สารเคมีนี้รุนแรงมากพอที่จะทำให้ช็อกได้ ผมสังหรณ์ใจว่าสารเคมีหายากนี้ส่งผลต่อการเพิ่มพลังงานที่เราวัดได้ซ้ำหลายครั้งในนักเรียนของเรา ลองจินตนาการถึงปลาไหลไฟฟ้าที่ปล่อยพลังงานออกจากเวลาที่กระตุ้น นั่นคือสิ่งเดียวกับที่เกิดขึ้นเมื่อสมองถูกกระตุ้น แต่พลังงานและข้อมูลที่สร้างนั้นไม่ได้มาจากประสบการณ์ในสิ่งแวดล้อมที่เรารับรู้ผ่านประสาทสัมผัส แต่มาจากภายในสมอง ซึ่งเกิดจากความถี่ที่ยกระดับขึ้น เมื่อเราเห็นระดับพลังงานสูงเช่นนั้นในสมอง ทำให้เรารู้ว่าคนคนนั้นกำลังสัมผัสประสบการณ์ภายในอันยอดเยี่ยม ซึ่งวัดได้จริง ลองพิจารณาเรื่องนั้นดูสักครู่ ต่อมไพเนียลสร้างเซโรโทนินและเมลาโทนิน ผ่านการรับรู้ทางประสาทสัมผัสจากสิ่งแวดล้อมผ่านดวงตาของเรา แสงที่มองเห็นได้จากดวงอาทิตย์ ส่งผลให้เราเคลื่อนไหวเป็นจังหวะ สอดประสานกับภาพแวดล้อม ซึ่งเราเรียกว่านาฬิกาชีวิต ผลที่ได้จากกระบวนการนี้คือสารเซโรโทนินและเมลาโทนินบรรจุข้อมูลเทียบเท่ากับความถี่ที่มาจากโลกทางกายภาพ เนื่องจากเรารับรู้แสงที่มองเห็นได้ผ่านประสาทสัมผัส โมเลกุลเหล่านั้นจึงมีมนุษย์ เป็นปกติอยู่แล้ว ดังนั้นจึงเทียบเท่ากับโลกของความเป็นจริงสามมิติของเรา จำได้หรือไม่ที่ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า เพดานของโลกวัตถุนี้คือความเร็วแสง แต่จะเกิดสิ่งใดขึ้นเมื่อสมองต้องประมวลความถี่และข้อมูลจำนวนเพิ่มขึ้นจากเขตแดนที่อยู่นอกเหนือประสาทสัมผัสและความเร็วแสง เป็นไปได้หรือไม่ที่ข้อมูลและพลังงานซึ่งมาจากสนามรวมนั้นเปลี่ยนคุณสมบัติทางเคมีของเมลาโทนินให้กลายเป็นสารเคมีที่คล้ายกัน แล้วสมองของเราแปลความถี่เหล่านั้นเป็นข้อมูลหรือไม่ หากว่าพลังงานปรากฏจากสสาร มันก็สมเหตุสมผลที่ข้อมูลจากความถี่ที่เร็วกว่าความเร็วแสงจะเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของเมลาโทนินเป็นยาอายุวัฒนะที่ส่งพลังในสมองของเราได้ ต่อมไพเนียลซึ่งทำหน้าที่แปลข้อมูลนั้นเป็นความแปรผันทางเคมีของสารเมลาโทนิน ด้วยเหตุนั้นโมเลกุลดังกล่าวจึงบรรจุข้อมูลที่แตกต่างกันตามแต่ละความถี่ ความถี่ใหม่จึงเป็นตัวกำหนด สุดยอดสารเคมีที่ผ่านการยกระดับให้ดีขึ้น ซึ่งไม่ใช่สารเคมีตามธรรมชาติอีกต่อไป แต่เป็นสารเคมีเหนือธรรมชาติ สารเมลาโทนินได้รับการยกระดับ สารเรืองแสงนี้ไม่เพียงเพิ่มพลังงานในสมองเท่านั้น แต่ยังยกระดับมโนภาพที่จิตรับรู้เพื่อให้ทุกอย่างดูเหมือนสร้างจากแสงเรืองรองกระจ่างชัดสมจริง ผลที่ตามมาคือ ผู้คนเล่าว่าเห็นสีที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะมันอยู่นอกเหนือสเปกตรัม แสงที่มองเห็นได้ สีเหล่านี้ปรากฏให้เห็นเป็นแสงส่องสว่างงดงามเหนือกาลเวลา ราวกับภาพเทคนิคคัลเลอร์ ที่แจ่มชัดเป็นประกายสีรุ้ง ทุกสิ่งดูราวกับปล่อยแสงงดงามจากพลังงานสว่างไสวเรืองรองที่คุณสัมผัสได้ โลก แห่งรัศมีสีทองส่องประกายระยิบระยับทั้งภายในและโดยรอบ ทุกสิ่ง ดู มาลังมาเลืองกว่าโลกแห่งความเป็นจริงที่สัมผัสด้วยประสาทสัมผัส และแน่นอนว่าเป็นเรื่องยากที่จะละความสนใจจากความงดงามทั้งหมดของมัน เนื่องจากความสนใจทั้งหมดของคุณจดจ่ออยู่กับประสบการณ์นี้ จึงทำให้รู้สึกราวกับคุณอยู่ตรงนั้นจริงๆ อยู่ในอีกโลกหนึ่งหรือว่าอีกมิติหนึ่ง เมื่อปรับสารเมลาโทนินอีกครั้ง คุณจะผลิตไดเมทิลทริปทามีน หรือ ดี เอ็ม ที ซึ่งเป็นหนึ่งในสารหลอนประสาทที่ทรงพลังที่สุด มันเป็นสารเคมีเดียวกันกับที่พบที่อายาวัสกา ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ใช้ในพิธีกรรมของชนพื้นเมืองในแอมะซอน กล่าวกันว่า ส่วนประกอบสำคัญใน ดี เอ็ม ที ที่ทำให้เกิดนิมิตทางจิตวิญญาณ และการหยั่งรู้อันลึกซึ้งถึงความลี้ลับภายในตัวตน เมื่อกินยาอายาวัสกา หรือพืชชนิดอื่นที่ประกอบด้วยโมเลกุลนี้เข้าไป ร่างกายได้รับแค่สาร ดี เอ็ม ที แต่เมื่อต่อมไพเนียลถูกยกระดับ ร่างกายจะได้รับสารเคมีที่ว่ามาทั้งหมด ส่งผลให้เกิดประสบการณ์ภายในสุดลึกล้ำ บางคนเล่าว่า ประสบการณ์เหล่านี้สร้างการขยายเวลา เวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุด การเดินทางข้ามเวลา การเดินทางสู่พรมแดนเหนือธรรมชาติ การมองเห็นรูปแบบเรขาคณิตที่ซับซ้อน การเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ และความเป็นจริงระหว่างมิติอันลี้ลับอื่นๆ นักเรียนหลายคนที่เข้าร่วมการทำสมาธิเพื่อกระตุ้นต่อมไพเนียล ต่างเล่าถึงประสบการณ์เหนือโลกทางกายภาพที่พวกเขารู้จัก เมื่อสารเคมีเหล่านี้หลั่งในสมอง จิตสัมผัสประสบการณ์จริงยิ่งกว่าที่เคยพบเจอในโลกของความเป็นจริงที่ต้องรับรู้ผ่านประสาทสัมผัส มิติใหม่นี้ยากจะบรรยายด้วยถ้อยคำ ประสบการณ์แปลกใหม่ซึ่งส่งผลลัพธ์จะเกิดขึ้นในรูปของสิ่งที่ไม่รู้จัก และหากคุณศิโรราบ มันจะคุ้มค่าเสมอ